โอ้ย หิว โอ้ เงินก็ไม่มีไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ย <coughs> เอ้ยหิวข้าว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 
สวัสดี ฉันคือนางฟ้า
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัว ฉันเป็นนางฟ้า ฉันจะเสกเธอให้เป็นมหาเศรษฐีโดยเอาอันนี้ไป อันนี้รับไป แล้วไปที่ Parisut Serithai สิบ โอเคไปละ บ๊ายบาย
เอ้าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โหยขอเป็นตังค์ได้ไหมเนี่ย แค่ร้อยเดียวก็ได้อ่ะเฮ้ย ไปที่ Parisut Serithai สิบวะเนี่ย เออเอาลองดูก็ได้ไป โอ้ โอ้ย ถึงแล้ว ปริสุทธิ์ YAMAHA เสรีไทยสิบ น้องพี่เมียเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
เฮ้ย นี่มันเล่มทะเบียนนี่นะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
ร้อนเงินไม่ต้องรอเพราะที่ปริสุทธิ์รับจำนำทะเบียนอยากได้เงินด่วนวงเงินสูงแค่มีมอเตอร์ไซค์
บริการวิ่งเซ็นถึงบ้านแถมล้างรถฟรี เพียงนำทะเบียนมาจำนำกับเราที่ปริสุทธิ์
เสรีไทยสิบ